คนี้ค่ะคุณต้องปรับตัวคุณต้องเรียนรู้ คุณจะทำออนไลน์แต่คุณยังไม่รู้เลยว่า รู้แค่ว่าฉันจะทำออนไลน์นะฉันจะขายออนไลน์นะฉันจะรวยบนโลกออนไลน์นะแต่คุณไม่รู้ basic ของโลกออนไลน์เลยคุณยังไม่รู้จุดเริ่มต้นของโลกออนไลน์เลยว่าฉันจะขายออนไลน์ในยุคโควิดและในยุคที่ทางอย.เขาสั่งห้ามคำเคลมในยุคที่ฉันไม่สามารถพูดอะไรได้เลยแม้ความจริงบางเรื่องก็เปิดเผยไม่ได้ เหมือนเราทำงานขาย เขาก็ไม่ได้ชี้มาบอกแบรนด์แบรนด์เดียวถูกต้องไหมอย่างเช่น เขาไม่ได้ชี้มาบอกว่าแบรนด์แบรนด์ในกอไก่ห้ามเคลมนะ แล้วในขอไข่ก็ไม่ได้เคลมแต่ก็ต้องกลัวไปด้วยก็สรุปว่า เขาพูดเป็นกลางทั้งหมดเพื่ออะไรลองมองดีๆหนึ่งสมมุติว่าเราอะค่ะบอกว่าเราไม่ได้เคลมนะเราพูดถูกนะเราพูดจริงนะนี่คือความจริงนะแต่ความจริงนั้นอาจเกิดขึ้นในคนคนเดียวแต่อีกสามคนไม่ได้เกิดแบบนี้ยกตัวอย่างอันนี้ครูยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่ากิน กินยาอ่ะยกตัวอย่างนะกินยาฟ้าทลายโจร ใครที่เป็นโควิดกินยาฟ้าทลายโจรปุ๊บหายอ่ะสมมุติเรามาพูดแบบชัดเลยนะ ใครที่เป็นโควิดกินฟ้าทลายโจรแล้วหายสมมุติเราพูดแค่นี้ แต่คนที่กินแล้วตายก็มี อ่ะฟังดีๆฟังดีๆนะทุกคนเพื่อที่จะเข้าสู่บทเรียน ต้องการให้คุณเห็นภาพชัดก่อนถ้าคุณเห็นภาพชัดคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ครูสื่อสารคุณทุกเรื่องเลย สมมุติว่าเขาออกข่าวว่ากินฟ้าทลายโจรแล้วหายจากโควิดรักษาโรคโควิดได้สมมุติ แต่บังเอิญมีคนเป็นแล้วกินแล้วตายสมมุติมีคนเป็นแต่ก็กินนะกินกินกินเหมือนกันเลยกินฟ้าทลายโจรสมมุติว่ากินสามสิบคนตายห้าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะคุณเห็นความไม่ชัดเจนไหมคะ คนที่เสียชีวิตหนึ่งเขามีโรคประจำตัวสองมันลงปอดแล้วสามเขาคือคือเหมือนกินล่าช้ากินไม่ทันหรือสามภูมิต้านทานไม่ดีเห็นไหมคะจึงทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงแม้จะทานฟ้าทลายโจรก็ตามเห็นไหมเพราะฉะนั้นกฎหมายอะค่ะจึงออกมาเพื่อป้องกันคนที่พูดแล้วไม่กระจ่างแจ้งอย่างเช่นรักษาความดันรักษาเบาหวานรักษาไขมันอะไรพวกนี้ค่ะเขาจึงออกมาป้องกันว่าคุณรักษาได้จริงเหรอ ในเมื่อคุณไม่ใช่ยาสองคุณสมมุติคุณแน่ใจนะว่าคนร้อยคนกินของคุณแล้วรักษาความดันเบาหวานไขมันได้เข้าใจหรือยัง อ่ะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ครูศึกษาลึกเขาเรียกเชิงลึกลงไปว่าทำไมเขาจึงมีการป้องกันแบบนี้เพราะคุณอย่าลืมนะคะอย่ามองโลกสวยมันก็จะมีคนโลกสีเทาด้วยหลายคนจริงไหมไม่ต้องหลายคนหรอกมนุษย์เรามีโลกขาวโลกเทาและโลกดำเพราะฉะนั้นค่ะลองมาอยู่ตรงกลางเหมือนที่ครูอยู่ตรงกลางตอนนี้แล้วเรามาเรียนรู้การอยู่ในโลกตรงกลางไปพร้อมๆกันคุณชัดเจนในสิ่งที่ครูพูดแล้วเนาะว่าทำไมจึงมีกฎหมายออกมาแบบนี้กฎหมายไม่มีวันถูกใจทุกคนแน่นอน โอเคพอห้ามเคลมจดหมายกฎหมายนั้นก็ไม่ถูกใจเราเพราะเราอ่ะไม่ได้เคลมเราบอกแบบนี้แต่เราอยากพูดเรื่องจริงแต่เรื่องจริงของเราบางเรื่องอาจจะไปสะเทือนกับคนบางบางคนไงคะเช่น เราไปเคลมว่ากินรักษามะเร็งหายแต่ทุกคนที่มากินแล้วถ้าเขาไม่หายเหมือนกันหมดล่ะอ่ะ จัดอยู่ในประเภทเคลมไหมถึงแม้เราจะพูดล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเรายืนยัน คุณฟังนะแต่มันมีผลกับคนอีกหลายๆคนที่เขาเป็นมะแล้วเขามาฝากความหวังแต่เขากินเราไม่หายเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเรียกว่า ทำไมจึงมีกฎ ว่าห้ามเคลมสินค้าห้ามพูดห้ามมีอันนี้แล้วบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ซื้อคำเคลมไปติดต่อเขาให้หน่อยค่ะนะคะว่าติดต่อตรงไหนซื้อตรงไหนแล้วซื้อคำเคลมอะไรได้บ้างและเอามาแจ้ง นะคะครูก็อยากรู้เหมือนกันเพราะครูค่ะเดินเข้าอย.สามรอบแล้วค่ะ นะคะเดินเพื่อไปขอจดทะเบียนคำไหนพูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะใครที่บอกว่าเคลมได้ว่าแก้นั้นแก้นี้แก้มะเร็งแก้เบาหวานแก้ความดันแก้ไขมันนะคะแจ้งครูนิดนึงครูจะได้รู้ว่าหน่วยงานตรงนั้นอยู่ตรงไหนเราจะได้ไปถูกที่โอเคนะคะอ่ะทีนี้อ่ะชัดเจนนะคะทุกคน